สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ ณวัฒน์ เผย ทาบพส ไพรวัลย์เป็นพิธีกร หากวันหนึ่งต้องสึกเป็นฆราวาส ณวัฒน์ เผย ทาบพส ไพรวัลย์เป็นพิธีกร หากวันหนึ่งต้องสึกเป็นฆราวาส ชี้มีคุณสมบัติ เพราะต้องการคนที่ประมวลความคิดได้เร็วใช้สมองนำคำพูด วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นายณวัฒน์ อิสระไกรศีล นักจัดรายการโทรทัศน์ชื่อดังเปิดใจกับข่าวสดออนไลน์ถึงกรณีทาบทามพระมหาไพรวัลย์ วรวัณโณ มาร่วมเป็นพิธีกรจัดรายการหลังประกาศเตรียมสึกว่า ตอนแรกหลังทราบข่าวตนก็โทรศัพท์ไปบอก แต่ท่านก็ไม่ค่อยจะว่างคุย จึงจะนัดเจอกันกลางเดือนนี้อีกครั้ง แต่เป็นการพูดเผื่อไว้วันหนึ่งหากท่านจะเป็นฆราวาส แต่ก็ไม่อยากให้ตอบรับกิจกรรมของฆราวาสในช่วงนี้ ถามว่าท่านรังเกียจไหม ท่านก็หัวเราะแล้วบอกว่าก็เป็นแฟนคลับตนเหมือนกัน ซึ่งตอนที่ตนป่วยเป็นโควิด สิบเก้า ท่านก็ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้เยอะ ถึงกับโพสต์เฟซบุ๊ก ทำให้ตนสงบและใจเย็นลง และรู้สึกคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ขนาดหนังของพจน์อานนท์ยังมีเรื่องราวของเราอยู่ด้วย จึงรู้สึกว่าวันหนึ่งเราน่าจะมาร่วมงานกัน ทำอะไรที่ถนัดพูดไปคิดไป ผมไม่รู้ว่าปีหน้าเราจะหันเหไปทางไหน เร็วๆนี้จะแวะไปที่วัดสร้อยทอง และจะไปชวนด้วยตัวเองอีกครั้ง เราไม่ได้เอาสนุกเอามัน เพราะเรามองว่าท่านเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมในการอธิบาย ในการเข้าถึงคน นี่คือประโยชน์ แต่วันใดที่ท่านเป็นฆราวาส ประโยชน์นี้น่าจะนำมาใช้ต่อได้ การพูดเป็นพิธีกรอย่างเดียวไม่พอ เพราะต้องการคนที่ประมวลความคิดได้เร็ว หาทางออกในการออกความเห็นได้ไว และใช้สมองนำคำพูด นี่เป็นคุณสมบัติของท่านอยู่แล้ว ถ้ามีโอกาสจึงอยากให้ท่านมาเป็นพิธีกร แต่ไม่ต้องเป็นคู่กับผมก็ได้ นายณวัฒน์กล่าว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวดังหวยเด็ดของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ